เพื่อสานต่ออาชีพรับจ้างฉายหนังกลางแปลงตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อจนถึงปัจจุบัน และสามารถปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย เพื่อดึงดูดคนรุ่นใหม่ให้หันกลับมาสนใจหนังกลางแปลง
ยินดีต้อนรับสมาชิกหนุ่มหล่อสาวสวยต่อสอบถามที่จุดลงทะเบียนด้านหน้าได้เลยครับ
คุณผู้ชมคะได้ยินเสียงอะไรข้างหลังไหมคะเนี่ยแหละค่ะคือเสียงของความสนุกในค่ำคืนนี้ แต่หนังกลางแปลงที่พามาดูในวันนี้ไม่เหมือนที่อื่นอย่างแน่นอนเพราะว่ามันเป็นหนังกลางแปลงยุคใหม่ สงสัยใช่ไหมว่าไม่เหมือนยังไงตามใบตองเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะใบตองพามาดูหนังกลางแปลงกัน แต่ที่นี่เขาว่ากันว่าคือหนังกลางแปลงยุคใหม่ที่เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ใช้ระบบ เจ็ดจุดหนึ่ง แสง สี เสียง สมจริง เสมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ชั้นนำกันเลยนะคะ เรามาคุยกับคุณโยธินกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเฮียโยธิน
ครับ สวัสดีครับ
เฮียโยธินค่ะเป็นผู้นำหนังกลางแปลงมาฉายที่นี่เป็นหนังกลางแปลงยุคใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครอบครัวผมอะเคยทำหนังกลางแปลงมาก่อน
ค่ะ
ครับ ตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อ ถึงยุคยุคหนึ่งที่ยุคหนังกลางแปลงตกต่ำ
อืม
ก็จะซบเซาไปก็
ซบเซา
ผมก็หยุดกิจการไป
แล้วพี่โยธินมีแรงบันดาลใจยังไงที่จะกลับมาฟื้นฟูหนังกลางแปลงอีกครั้งหนึ่ง
คือผมชอบดูหนัง
ค่ะ
ครับ ทำหนังกลางแปลงมาแล้วก็หยุดมาก็ตั้งนาน เปลี่ยนมาเป็นเวทีคอนเสิร์ต ใช้ชื่อว่า ไอ เอส Sound and Light เป็นเวทีคอนเสิร์ต หนังกลางแปลงผมเริ่มต้นได้สองปีครับ
ค่ะ หลังจากที่จับเรื่องคอนเสิร์ตมาก่อน
อ่า
หนังกลางแปลงยุคใหม่เนี่ยมันแตกต่างจากยุคเก่ายังไงคะ
คือหนังกลางแปลงเท่าที่เคยมีมาในเมืองไทย
ค่ะ
เน้นกับระบบเสียงคือเขาฉายแค่สอง channel แต่ผมถือว่าเป็นเจ้าแรกที่ทำในระบบแยกเสียง เจ็ดจุดหนึ่ง
อ๋อ
คือเหมือนดูหนังในโรงเลยครับ มันจะมีแยกเสียง
อืม
ครับก็มี center
ค่ะ
มีซับวูฟเฟอร์ มี front มี surround
ก็เรียกได้เต็มปากว่าเป็นหนังกลางแปลงยุคใหม่
ยุคใหม่จริงๆครับ
พี่โยธินเคลมเลยว่าที่แรกเจ้าแรก
ผมว่าผมไปทำเป็นเจ้าแรกในเมืองไทย
ค่ะ
กระแสตอบรับจากชาวบ้านจากที่ผมผมไม่ได้มีงานทางนี้โดยตรงเพราะว่าผมจะมีงานหลักคือคอนเสิร์ต
อืม คอนเสิร์ต
แต่ตอนหลังๆกระแสดีมากคือต้องสร้างหน่วยหนังขึ้นมาอีกชุดหนึ่งเลยที่ไม่เกี่ยวกับคอนเสิร์ตเลย
อ๋อแยกกันไปเลยว่าคอนเสิร์ตก็คือคอนเสิร์ตนะหนังกลางแปลงก็เป็นหนังกลางแปลง
ใช่ครับ ครับ ครับ
ลงทุนไปเยอะไหมคะ ระบบเสียง surround รอบทิศทางขนาดนี้
อืม ก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะคือเริ่มต้นนะครับยังยังไม่ใหญ่
บอกได้ไหมกี่หลักกี่หลัก
เจ็ดหลักแน่นอนครับ
ฮะ เจ็ดหลัก
แต่ตอนนี้ถึงหลักแปดแล้วนะครับ
โอ้โห
เรามี option เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ขนาดจอต้องใหญ่ขึ้นถ้าเป็นการฉายจริงนะครับในประเทศไทย
อืม ค่ะ
สามสิบสองเมตรของผมถือว่าใหญ่ที่สุดที่ฉายจริงในตอนนี้
พี่โยธินอ่ะบอกว่าตัวเองเป็นคนสุรินทร์ อุปกรณ์ขนมายังไงอะคะ เดินทางมาไกลมากเลยนะ มาถึงชลบุรี
วันทั้งหมดมาสี่คันรถครับ
สี่คันรถ
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่ฟ้าฝนมันไม่เป็นใจฝนตกอย่างเงี้ย เรามีวิธีการรับมือยังไงบ้าง
อืมเหตุการณ์แบบนี้ผมผมเคยชินละเพราะว่า
ชินแล้ว
แต่หลักๆเราก็จะมีเต็นท์มีผ้าใบคลุมไว้ถ้าฝนไม่แรงลมไม่แรงมากเราก็ยังฉายปกติครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องซื้อบัตรหรือว่าซื้อตั๋วนะครับ
ครั้งนี้เป็นการจัดแฟนมีตติ้งครั้งที่สอง
ครั้งที่สองครับ
ที่จังหวัดชลบุรี
จังหวัดชลบุรีครับ
ค่ะ เป็นยังไงกระแสตอบรับดีมากขนาดไหนคะ
ที่ ก็ครั้งแรกนี่ผมจัดที่บางปูครับกระแสตอบรับดีมากครับ
ค่ะ อืม
คนก็ประมาณ สี่ห้าพัน คนได้ช่วงกลางคืนจากครั้งนั้นมาก็แล้วก็มีการซาวเสียงครับว่าเออสนใจอยากจะมีครั้งที่สองไหม
โห ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็คำคอมเมนต์อะไรมาต่างๆเยอะมากครับบอกว่าให้มีหนังกลางแปลง
อืม
ไอ เอสภาพยนตร์นี้อยู่จังหวัดสุรินทร์ทำไมถึงได้มาฉายถึงที่นี่เพราะว่าแหล่งตรงเนี้ยซึ่งคนอีสานจะมาทำงานเยอะครับ
ค่ะ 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 แล้วก็มีการซาวเสียงมาแล้วว่าอยากดูที่นี่
ใช่ครับ
นี่เราเน้นสนุกครับเน้นสนุกนานๆจะได้เจอกันทีนะฮะ
คุณผู้ชมค่ะนี่เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่เป็นแฟนคลับแล้วก็มารอตั้งแต่เช้าเลยมาจากไหนคะ
มาจากอำนาจเจริญครับ
อำนาจเจริญ
ชอบในระบบเสียงไอ้จะต่างจากหน่วยอื่นใช่ไหมครับเพราะว่าจะแยกเสียงเป็นระบบ
ค่ะ
surround จุดเจ็ดจุดหนึ่งใช่ไหมครับ
อ๋อ
เราที่เอฟซี
มาจากไหนกันคะ
ทุกท่านได้ทราบกันนะครับ
มาจากระยองครับ
เคยมาดูก่อนหน้านี้ไหม
สนใจหมวก แฟนคลับก็เชิญได้เลย
ไอ อันนี้ครั้งแรก
ครั้ง
นะครับ
แต่แต่ติดตามใน
แรก
ติดต่อเดี๋ยว
เฟซบุ๊ก
ทำไมถึงชอบดูหนังกลางแปลง
ฟังเพลงไปเรื่อยๆนะครับพร้อมทั้งพันนะครับ
สนุกดี
สนุกดีได้อรรถรส
ครับผมไป ใช่ครับ
อย่างเงี้ยเหรอมันไม่มีที่ไหนเหมือน
ครับผม
นี่ก็เป็นมิติใหม่นะครับสำหรับหนังกลางแปลงในระบบ เจ็ดจุดหนึ่ง มันสามารถทำได้จริงหรือเปล่า
และเมื่อตะวันเริ่มตกดิน ผู้คนต่างทยอยเดินทางมาเต็มพื้นที่ บางคนมาเดี่ยว บางคนมาเป็นคู่ บางคนมาเป็นกลุ่มคณะ และก่อนที่หนังจะเริ่มฉาย จะมีการเปิดเพลงจากเหล่าดีเจที่มาให้ความสุข พื้นที่ว่างเปล่าก็กลายเป็นฟลอร์เต้นรำ และเป็นพื้นที่ร่วมสนุกของผู้คนไปโดยปริยาย
คุณผู้ชมความสนุกกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะเขาบอกว่าเสียงเพลงที่ดังอยู่ข้างหลังเนี่ยระบบ เจ็ดจุดหนึ่ง เจ็ดจุดหนึ่ง จริงหรือเปล่าไปพิสูจน์พร้อมๆกันเลย
เมื่อได้เวลาหนังฉาย ความสนุกของฟลอร์เต้นรำได้ถูกปรับเปลี่ยนเป็นโรงหนังกลางแจ้ง ที่ทุกคนสามารถเลือกที่นั่งได้ตามใจ บางคนนอน บางคนนั่ง บางคนยิ้ม และสนุกไปกับหนังกลางแปลงยุคใหม่ ประหนึ่งอยู่ในโรงหนังชั้น วี ไอ พี
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะหนังก็เริ่มฉายไปบางส่วนแล้วค่ะเดี๋ยวมาถามพี่โยธินกันต่อว่ามีวิธีการเลือกหนังยังไงบ้าง
หนังที่ฉายในงานก็หลักๆก็คือผมต้องเน้นทางด้านระบบเสียงไว้ก่อน
ค่ะ
ครับประเภทหนังซูมหรือว่าหนังที่คุณภาพที่ไม่ได้ก็คือผมจะไม่ฉายเลยใช่ครับคุณภาพเสียงต้องได้ที่ชัดเจน
ไม่เอาเลย ค่ะ
ในพิธีประโลงนี้มาจากการยอมแพ้
ถ้าเกิดว่าเป็นหนังเนี่ยมันก็จะต้องมีเรื่องของลิขสิทธิ์เข้ามา
ครับ
ของเรานี่ถูกลิขสิทธิ์หรือเปล่า
หนังของผมนี่ก็ทำสัญญากับเจ้าของบริษัทลิขสิทธิ์โดยตรงครับแล้วก็เรามีลิขสิทธิ์ฉายได้ทั่วประเทศครับทุกจังหวัด
ค่ะ เราถูกลิขสิทธิ์
ถูกลิขสิทธิ์ครับ
ฉายได้แน่นอนไม่มีใครตามมา
ใช้ได้แน่นอนครับใช่ครับถูกต้อง
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวใบตองขอตัวไปดูหนังก่อนนะเพราะว่าหนังเริ่มฉายแล้วกำลังสนุกเลยวันนี้ขอบคุณพี่โยธินมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผม ครับครับผม ครับผมครับ
ถึงแม้หนังกลางแปลงในบ้านเราแทบจะหาดูไม่ค่อยได้แล้ว แต่นี่เป็นหนังกลางแปลงที่คุณโยธินตั้งใจทำเพื่อสืบทอดเจตนารมณ์และอนุรักษ์หนังกลางแปลงไม่ให้สูญหาย โดยหาวิธีการต่างๆที่สามารถปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัย นี่แหละเป็นอีกหนึ่งความตั้งใจ อยากที่จะสืบสานให้ลูกหลานเสมือนเป็นความสุขเคลื่อนที่ให้สำหรับคนที่อยู่ไกลบ้าน ถึงแม้ว่าจะเป็นความสุขเพียงไม่กี่ชั่วโมง แต่มันจะเป็นความทรงจำที่มีความสุขอยู่เสมอค่ะ ตื่นตา แปลกใจ และเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวที่เราไม่คุ้นชิน นี่แหละ
ก็ฝากกดติดตามเพจ ไอ เอส ภาพยนตร์นะครับ ติดตามคลิปวิดีโอได้ที่ช่อง YouTube ครับ ไอ เอส ภาพยนตร์สุรินทร์นะ คุณผู้ชมจะดูหนังก็กระเถิบเข้ามาเลยนะครับหน้าหน้าเครื่องฉายตรงนี้ท่านจะได้ฟังระบบเสียงที่ดีที่สุดครับ เรามีภาพยนตร์ให้ท่านชมสองเรื่องครับ เรื่องแรกนี่ดูหนังไทยฮะ สมปาน้อยครับเรื่องที่สองดูจูราสสิกเวิลด์ฮะ เดี๋ยวดูตัวอย่างอีกสักเรื่องครับ
What do we have here? Yeah, here I thought we were special.
มีงานครั้งหน้านี้ได้ดูแน่ฮะ
Hangman.
Whatever.
What the hell kind of mission is this?
Everyone here is the best there is. Who the hell are they gonna get to teach us?
Captain Pete Maverick Mitchell. Let me be perfectly blunt. You are not my first choice. You are here at the request of Admiral Kazansky, A K A Iceman. He seems to think that you have something left to offer the Navy. What that is, I can't imagine.
With all due respect, sir,
ทั้งแสดงทั้งกำกับ
just want to manage that.
ทอมครูซ
What the hell? Good morning, aviators. This is your captain speaking.
And we're off.
Here we go. In three, two, one.
We're going into combat on a level no living pilot's ever seen. Not even him.
You think up there you're dead. Believe me.
มีการมีงานอย่าลืมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบ้านงานวัดงานประจำปี
I'm not gonna make the same mistake.
ติดต่อสอบถามกันได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หก เจ็ด ห้า สาม ศูนย์
Someone's not coming back from this.
Those are your pilots. Anything happens to them.
สะดวกสบายนะครับไม่ต้องเดินทางไปถึงสุรินทร์ ยกหูโทรศัพท์หรือทักทายทางเฟซก็ได้ครับ
Never forgive yourself.
No turning back now.
Come on! Jeez! Having any fun yet?
สรรเสริญดึกหน่อยนะครับลุกขึ้นยืนครับ
ข้าวรพุทธเจ้า เอา มโนและศิรกรานบพระภูมิบาลบุญญาดิเรกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราพระพระบริบาล ผล พระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอทุกท่านมีความสุขสำหรับภาพยนตร์วันนี้ครับสองเรื่องครับ